สองสิ่งนะคะทุกคนไม่ควรทำเลยนะคะ เวลาที่ทุกคนเนี่ยอกหักนั่นเองนะคะ หรือว่า broken heart นะคะ นั่นก็คือการที่หลายๆคนนะคะ ชอบฟังเพลงที่มันแบบเศร้า ฟังเพลงอกหักอะไรแบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะทุกคนถ้าเราฟังแบบนั้นนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยไปขยี้นะคะ แผลที่เรามีอยู่นั่นเองนะคะ หรือว่าไปตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองนะคะ ว่าฉันอกหักนะ ฉันโดนเทนะ ฉันโดนนอกใจนะ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะนั้นหลีกเลี่ยงการฟังเพลงเศร้านะคะ หรือว่าดูละครที่มันแบบว่าเป็นดราม่านะคะ เศร้าๆอะไรแบบนี้ไม่ควรนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเสพจะต้องดูนั่นก็คือเรื่องตลกค่ะ ทุกคนเรื่องสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าพัฒนาตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ทุกคนตอนที่เราอกหักนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการเจ็บปวด ในเรื่องของการล้มเหลว ในเรื่องของการผิดหวังนะคะ เราก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะจมลงไปค่ะทุกคน เพราะนั้นเราจะต้องทำตัวเองค่ะทุกคนให้มันตรงกันข้าม เราเศร้าเราจะต้องทำให้ตัวเองแฮปปี้ให้ได้นะคะ เพราะนั้นเสพอะไรที่มันดี เสพอะไรที่มันมีความสุข เสพอะไรที่มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นจะดีกว่านะคะ เพราะว่าการที่เราไปฟังเพลงเศร้ามันเหมือนการตอกย้ำนะคะ หรือว่าการกดแผลเราให้มันเจ็บกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เพราะนั้นไม่ควรทำนะคะ แล้วก็ข้อที่สองค่ะทุกคนสิ่งที่ทุกคนไม่ควรทำเลยนะคะ นั่นก็คือ การอยู่คนเดียวค่ะ ไม่ควรที่จะอยู่คนเดียวค่ะ ทุกคนเวลาอกหักไปเที่ยวกับเพื่อนเลยนะคะ หรือว่าไปตามสถานที่ต่างๆที่มีผู้คนค่ะ ทุกคนเราจะได้ไม่เหงาและไม่ฟุ้งซ่านนะคะ และเราจะได้โฟกัสสิ่งอื่นมองคนอื่นมองอย่างอื่นนะคะ ไม่ต้องไปคิดถึงเขาค่ะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเรานะทุกคน เพิ่งเริ่มแบบว่าเลิกจากใครไปเนาะเราจะชอบคิดถึงเขานะคะ วนไปวนมาค่ะ ทุกคนมันทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ และมันทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันย่ำแย่ถูกไหมคะ เพราะนั้นเราควรที่จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ หรือว่าไปตามสถานที่ต่างๆ ณ ร้านอาหารอะไรก็ได้ ไปทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะเนาะทุกคนผู้ชายหรือว่าผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลกนะคะ ทุกคนอย่าไปคิดว่าเราหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ให้เราคิดว่านะคะ คนที่เข้ามานะคะต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ แล้วก็หลังจากอกหักสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนั่นก็คือทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นเลยค่ะ ดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขมากขึ้น รวยมากขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานเนี่ยดีขึ้นทุกอย่างคือดีขึ้น ให้เขาได้เห็นว่าเออฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะคะ ไม่ใช่ว่าการที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปแบบว่าร้องห่มร้องไห้ไม่กินข้าวทำตัวเองให้โทรมเขายิ่งจะมีความแบบว่าอาจจะสมน้ำหน้าเรานะทุกคนหรือว่าอาจจะมีความคิดที่ว่าเออฉันดีแล้วแหละที่ฉันเลิกกับผู้หญิงคนนี้มา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่รักตัวเองนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือการที่ทุกคนรักตัวเองให้มากๆทำตัวเองให้ดีขึ้นสวยขึ้นเก่งขึ้นทุกๆด้านค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าชีวิตของเราค่ะทุกคนมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอและก็ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราในวันข้างหน้าบอกกับตัวเองเลยค่ะทุกคนว่ามันต้องดีขึ้นแน่นอน และฉันจะต้องได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าที่ใช่กว่าและรักฉันในแบบที่ฉันเป็น และรักฉันด้วยใจจริงนะคะ บอกกับตัวเองไว้เลยค่ะทุกคนอย่าไปคิดถึงความล้มเหลวนะคะ เราจะต้องคิดถึงแต่ความสำเร็จเท่านั้น ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตของเรานะคะ มีแต่ความสำเร็จและก็มีความสุขให้คิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆค่ะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะโค้ชก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ในแบบที่ทุกคนต้องการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ